โอ้ย เบิ่งดอกนี่ เบิ่งนะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง โอ้ อันนี้เสียงดังดีขนาดเนาะ เลิศอีหลีดอกนี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง มาบัดเทื่อนี้ มาเก็บเห็ดมันปู อยากเก็บนำเพิ่นมีแต่อัน เพิ่นส่งอันมาให้เบิ่งน้อยๆ ก็สิเก็บเอาพ่อแม่พี่น้องจ้า เอาของมาส่งลูกก็เลย อัน มาป่าเห็ด เทื่อมันมีพะนะ มันก็มีตั๊วล่ะพุ้น ทั้งแห้งทั้งเหี่ยวทั้งอีหยัง มาจ้า มา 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 พี่ ดอกใหญ่ๆ เฮาก็มีคือกันนั่นล่ะ เพีย เบิ่งทางพุ้นเอง ดอกใหญ่ตะหนา โอ้ เบิ่งแน่พุ้น มาค่ะ มา เด้อจ้าเด้อ เปิดฉากมาพาเก็บโลด บ่ลีลา Enjoy Enjoy ไม่เคยลีลาจ้ะ Enjoy พางัดอย่างเดียว มันผู้ใดมันมาหาเหยียบเห็ดพังนี่แหม อู้ พุ้นน่ะ ทางพุ้นดอกบางใหญ่หนึ่ง เก็บจังใดมันจังสิบ่ให้มันเปื้อนล่ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ อุ้ย พี่ เอาดอกนี้กัน หากินข้างทางพ่อแม่พี่น้องจ้า ตอนแรกว่าสิไปอีกทางหนึ่งก็เลยว่า โอ๊ย อุ้ย ขาพุ้นน่ะ แล่นม่วนแล่นแซ่บคนเลิกงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เออ มาเบิ่งทางพี้ มาเบิ่งทางพี้ พุ้นน่ะ โอ๊ย เกือบเหยียบอีแม่ข่อย บอกเสียงดังเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อัน รถมันแล่นเสียงดังแหม เบิ่งแน่นี่นะพุ้นน่ะ พุ้น คืออยากได้วิวทิวทัศน์มันแท้เนาะ เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอาในกล่องยังคือบ่เหลือง ข้างนอกคือมันเหลืองงามแท้ โอ้ย แตก จะแม่นเราอยากแตกอยากหักเบิ่งแน่นี่ สองดอกจ้ะ สองดอกเลย ดอกนี้แฮงงามนี่ เบิ่งแน่จ้ะ คุณ ดอกสวย อุ้ย แตกพัง แตกพังจ้ะ แตกพัง เขาเจ้ามาเหยียบดอกน้อยๆ มันนี่ มันอยู่นั่น เกิดมานำหญ้า มาเบิ่งทางพี้ อุ้ย นี่ดอกนี่ผ่านมาให้หยังคะนี่ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่นะ โอ้ย พี่สุวรรณเพิ่นน่ะ ผัวเพิ่นน่ะพาไปเลาะเก็บ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ โอ้ สุดยอด ผัวเพิ่นน่ะบ่ได้เฮ็ดงาน ผัวเพิ่นน่ะตกงาน พาเมียไปเลาะเก็บเห็ดหมดป่าแหละ เพิ่นพากันไปเก็บไป วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสเนาะ เพิ่นพากันไปเก็บเนาะ เพิ่นพากันไปเก็บในระยะเวลาที่เฮายืนเฮ็ดงาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็ไปฟาดมาแล้ว หมดแล้ว วันเสาร์แล้วจอยสิไปเก็บเอาหยังล่ะ เห็ดมันหมดแล้ว แต่วันเสาร์นี่ โอ้ย คนแตกเต็มป่าอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮอยคนมางัดเอาอยู่ตัวนี้แหม สงสัยเพิ่นสิมางัดเอาหลายมื้อแล้ว ฮอยเพิ่นเหยียบเห็ดแตกแล้วนี่ละนาด ใครก็เฮาบ่ได้จักดอกอยู่เนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่ามาแล้ว ก็ต้องได้ละเฮานะ บ่ได้หลายเฮาก็ได้น้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ โอ้ พุ้น พุ้นน่ะ ยังเหลืองเต็มอยู่พุ้นน่ะ แตกหมด เพี้ย สิงัดอันมือเปล่ากะ มันคันพ่อแม่พี่น้อง จะคันนำหญ้าบ่แม่นหยังดอก งัดมือเปล่านำบ่ได้ เขาเจ้าบ่ได้ดอกเด้อ จอยน่ะต้องใส่ถุงมืออย่างเดียวจ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ขาขาด โอ้ย เขาเจ้ามางัดเอา พี่น่ะ เห็ดมันปูหอมขนาด พ่อแม่พี่น้อง หอมเห็ดจ้ะ หอมเห็ดมันปู เฮ้ย งัดแป๊บๆ ได้หลายอยู่ หากินข้างทางก็สิหนวกหูแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอโทษขออภัยหลายๆ เพิ่นมาเอาดอกใหญ่ไปแล้ว เฮาก็มางัดดอกน้อย ใครอยู่เพิ่นยังจ่งไว้เฮากินอยู่ ใครก็เฮาสิบ่ได้หยังมาไกลเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า ซั่วสิเลิกงานก็บ่าย 2 บ่าย 3 ซั่วสิมาฮอดป่าก็ 4-5 โมงแลง เลยสิหล่น โอ้ย ดึงไอ้หญ้าออกอะ เห็ดก็แตกออกพร้อม โอ้ย พี่นะ ขามันเบิ่งแน่ ฮอยเขาเจ้ามางัดเอานี่ คือสิได้ดอกใหญ่คักเนาะ ต้องฮอยเหยียบไปดอกน้อยเละ <laughs> ปาด พูด พูด เต็มสับลาบอยู่ อุ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง พู้นน่ะ เบิ่งดู กลุ่มเดียว เกิดอยู่ข้างถนน เอาแต่ดอกมันก็ได้ดอกเนาะจ้ะเนาะ ขามันก็ปล่อยมันเป็นเชื้อเป็นแนวต่อไป มันก็ขาสั้นเนาะ ก็สิไปงัดเอาจั่งใดล่ะอีพ่ออีแม่ จั่งสิได้มาหมดเอ โอ้ย มันพู้นน่ะ ขดอยู่ข้างในพี้นะ ได้กินแซ่บแล้วบัดทีนี้ เกิดอยู่ข้างทางเหลืองอร่ามเลย โอ้ นั่น สร้างเจ้าของเด้บัดทีนี้ เก็บเห็ดนี่นะ เกิดหยังก็มาเกิดอยู่ข้างถนน คนเลยสิเหยียบอัน ขับรถเหยียบสันหลังข่อย <laughs> เห็ดก็ได้ นั่นนะ กลุ่มเดียว สามดอก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดอก 10 ดอกพอดี พ่อแม่พี่น้องเลย เขาก็สิว่ามันเฮ็ดอีหยังอยู่ข้างทาง อีนางหัวดำ เขาก็สิงงอยู่เด้ ไปเก็บเห็ดจ้า นั่นแหละนี่ พี่ละไมเราไปเก็บเห็ด เราก็ทำความสะอาดมาให้เอี่ยมเรียบร้อย พร้อมที่แกงได้เลยจ้ะ แล้วน่ารักอีหลีเลย ถ้ามันขาใหญ่ๆ ตั้งสบรอบสับแลบ จนเกิดงามๆ คือจั่งประเทศสวีเดนเขาเจ้าแม่นแหม เอ้ย แบบนั้นน่ะ จอยสิลำใส่ก่อน จอยจั่งสิเก็บ อันดอกงามๆ ก็บ่ เป็นดงก็บ่ได้พ้ออยู่ปีนี้ พ้อพอได้เล็ม หลังจากเขาเจ้าทั้งเก็บทั้งเหยียบแล้ว อุ้ย เอาละอ้ายเอ้ย เจ้าก็จะแม่นขี้แห้ง ดอกเห็ดเขาก็เกิดเต็มสับลาบข้างทางอยู่ ทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ น้อยใหญ่เขาฟาดเรียบแล้วมื้อนี้ เขาบ่ได้จ่งไว้เจ้าดอก เบิ่งแน่นี่ มันเพิ่นเกิดอยู่นี่ แล้วมาเกิดอีหยังนำข้างทางจั่งซี้ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ ขากะสั่นโพดคือคนเจ็บ สะออนดอกเห็ดอยู่ข้างทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าว แตกจ้ะ แตก แน่นี่ ผัวเมียคู่นั้นก็เขียนมางอบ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  อยากให้เฮาพาไปเก็บเห็ด พาไปหลายป่าแล้ว บัดเทื่อนี้ยามเขาไป บัดเทื่อนี้ เขาไป บัดเทื่อนี้พาเขาไปฮู้ป่าแล้วบัดเทื่อนี้ ยามเขาไปเก็บเห็ดบัดเทื่อนี้ เขาไปเก็บยามเฮาเฮ็ดงานบัดเทื่อนี้ <laughs> สมน้ำหน้าเจ้าของ คือว่าล่ะ เฮาก็บอกไป จอยบ่ได้หวงป่าเด้อจ้ะเด้อ แตกหมด จอยบ่ได้หวงป่า ความพอใจจอยก็บอกเขาไป เพราะว่าป่ามันก็บ่แม่นป่าเห็ดจอย เห็ดมันก็บ่แม่นเห็ดจอย คันเฮาบอกเขาจังซี่ มื้อหน้าเขามีหยังเขาก็บอกเฮาอยู่ ถึงเขาสิบ่ได้บอกเฮาซุเรื่อง แต่ว่าเขาก็ไปเก็บเห็ดเขาก็พาเฮาไปนำ เป็นบางเทื่อ ว่าแล้ว เป็นบางเทื่อ เว้ย เยอะแยะค่ะ เห็ดเผิ้งเกาลัดพ่อแม่พี่น้อง เปื่อยแล้วจ้ะ เปื่อยแล้ว เพิ่นถืกน้ำเพิ่นเลยเปื่อย บ่เอา เห็ดเผิ้งหวานดอกนี่ โอ้ แข็งปังเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้บ่ล่ะ โอ้ จนมันเฒ่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนจับขาเบิ่งคือจังแข็งปัง นี่นะ ปล่อยเพิ่นไว้ซะ ข้างในก็หนอนเจาะแล้วจ้ะ ปล่อยไว้ หาต่อ งามอีกแล้ว เบิ่งดู เฮาสิได้บ่ดอกนี่ มันสิเน่า ว้าย สวยงามอีหลีจ้ะ สละมีดนะ กำลังสวยเลย เลิศจ้ะ เลิศอีหลี ไป หาต่อ เบิ่งจ้า อีกดอกหนึ่ง โอ้ พุ้นน่ะ ตัวทากก็กำลังเฝ้าเรา แต่มันได้บ่เนี่ย โอ้ย หนอนเจาะข้างในแล้วจ้ะ เอาไป ถมรากถมหยังเพิ่นไว้ อ่ะ กินอยู่นี่เด้อ เน่าจ้ะ แมงเจาะ มาพ้อเห็ดมันปู ในป่าต้นสนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะแข็งเข็ดดอกแข็งนั่น หักซ้ำ เอาแต่ดอกก็เอา โอ้เป็นกลุ่มเป็นกอเลยแม่ข่อย มานำกันซะ เป็นน่ะกำลังเกิดน้อยๆนี่ปล่อยมันไว้เอาดอกใหญ่ ดอกงามอยู่จ้ะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นี่ โอ้ย แม่นี่จ้ะ ปัดโธ่ ขนาดถึกเจาะพุ่นแน่นั่น <coughs> เบิ่งดู แม่นจ้ะ เออเกือบบ่ได้ ห้อยดำไปหน่อยนึงอะ เกือบบ่ได้กิน <laughs> แบ่งกันคนละครึ่งเนาะ นี่ก็จะเกิดคือกันอะ เห็ดผึ้งแดงนะ นี่จะโอ้แตกขาดคัก นี่นะนี่ พุ่นน่ะ เอาคักขนาด โอ้โห ป๊าด มันจักดอกกันนี่ โอ้ย พุ่นน่ะ ป๊าดติโถ โอ้โห ดอกบักใหญ่ ดอกบักงาม บัดนี้จ้า สองดอกนี่ สามดอกนี่ สี่ดอกนี่ โอ้โห อุ้ย ดีดอกที่ห้า โอ้ พัง โอ้ย พังพ่อแม่พี่น้องเลย ห้าดอก ห้าดอกจะห้าดอกพุ่น ใครก็บ่ได้จักไหน <laughs> ห้อยเขาเจ้ามางัดเอาคักเอาแน่แล้วนี่ ดอกใหญ่ๆสวยๆเพิ่นน่ะ แล้วตั้งแต่ดอกแม่เงาะแม่แยะไปถ่าจอยป่ะ มานี่ขับรถผ่านทางก็ถิ่มเศษขยะมาได้จ้ะ เศษทิ้งเศษถุงมานี่ นั่น เห็นว่าแห้งว่านั่น พี่จะสภาพเปิดยังไงเบิ่งนี่ พุ่นน่ะ โอ้ย ก็อยากคักอยู่นะ เอ้ย เราอยากสวยอยู่ ดอกนี่เด้อ นั่นนะ โอ้ย อันนี้ก็จะมานอนขดอยู่ในดิน ดันในต้นไม้ขึ้นมาบ่ได้ ดอกใหญ่เขาเจ้าบ่เห็นมันนั่น อยู่ในใต้หญ้า โอ้ย ถึงเอามามันก็เอาบ่ได้ดอก พ่อแม่พี่น้องก็อยู่ในหญ้า หากพี่น่ะ สองดอกพี่น่ะ พังหมด สามดอก สี่ดอก มันเกิดเป็นกลุ่มอีหลีแต่ละ เอาบ่ได้ดีดอกพ่อแม่พี่น้อง พังหมดแหละ เพราะนั้นบ่ได้ตั้งหมดโจทย์เม็ดเจ็ดอยู่คือจังบ้านเพิ่น อ๋อ ดอกไอ้ที่มันหัก มันเกิดอยู่ในหญ้านะจ๊ะเนาะ ดอกนี่ ดอกงามๆเพิ่นก็มาเกิดอยู่ในหญ้าจังซี่ล่ะ คนบ่เห็นเพิ่นนี่นะ พุ่นอีกดอกหนึ่ง จ้ะ โอ้ แตกหัก โอ้ นั่น แตกหัก โอ้ย โอ้ย เบิ่งลาวเกิดเนี่ย แซ่เอาลาวจั่งใด เบิ่งแน่เนี่ย มันละบ่ได้ตั้งโกโจเกเจคือชาวบ้านเพิ่น คือจั่งเฮ็ดทางสวีเดนเพิ่นนะจ๊ะเนาะ พังหมด เบิ่งเห็ดผึ้งหวานดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เอาปล่อยลาวกินซะ เอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ้น ได้เก็บเงินพร้อม มาในป่าเห็ดก็ได้เก็บเงินพร้อม เก็บกระป๋องไปขายพร้อมเรียบร้อยพุ้นนะจ๊ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ทั้งทองคำ ได้ทั้งเห็ดผึ้งหวาน ได้ทั้งเงิน <laughs> บ๊ายบายค่ะ